Camera Cafe สวัสดีครับ คลิปนี้จะขอรีวิวคร่าวๆกับกล้อง Rangefinder ของ Canon อีก สอง ตัวนะครับ มันก็คือ Canon Canonet คิว แอล สิบเก้า และ คิว แอล สิบเจ็ด เป็นกล้องระบบ Rangefinder แล้วก็มีวัดแสงเป็น ซี ดี เอส meter ด้านหน้านะครับ ใช้ถ่านจริงๆใช้ถ่านประหลอด หนึ่งจุดสามห้า โวลต์ หนึ่ง ก้อน เป็นพลังงานใส่ถ่านด้านล่างนี้ แต่ว่าทุกวันนี้มันไม่มีถ่านประหลอดให้เราใช้กันแล้วใช่ไหม ผมก็ใช้อันนี้ทดแทนครับ แอล อาร์ สี่สิบสี่ ธรรมดาเนี่ยนะครับ ใช้ หนึ่ง ก้อน ยี่ห้อนี้มันจะแพงหน่อย Energizer แต่ถ้า Panasonic จะถูกกว่านี้นะครับ อันนี้ผมซื้อมาประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ มั้ง Panasonic เห็นอยู่ สอง ก้อนนะ แพ็ค สอง ก้อนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทครับ ส่วนถ่านจีน เอาจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ที่ที่แบบเป็น สิบ เม็ดราคาไม่กี่บาทเนี่ย ผมว่ามันมันน่าจะจ่ายไฟไม่เสถียรนะ แล้วก็อายุการใช้งานคงสู้พวกนี้ไม่ได้อะมีสิทธิ์ถ่านเยิ้มด้วย เดี๋ยวกล้องมันจะเสียหายนะครับ ก็เอาจริงๆ กล้อง สอง ตัวนี้ ฟังก์ชันการทำงานเหมือนกันทุกอย่างเลย ต่างกันเรื่องเดียวก็คือว่าชิ้นเลนส์นะครับ โดย อย่างที่เคยเคยเกริ่นไปแล้วนะว่าตัวเลข หนึ่งเจ็ด ตัวเลข สอง หลักเนี่ยมักจะบอกค่า f สูงสุดที่กล้องเขาให้เลนส์มานะครับอย่างนี้ สิบเจ็ด ก็คือ f หนึ่งจุดเจ็ด ใช่ไหมอ่าฮะ นี่ฮะ ระยะเลนส์เนี่ย สี่สิบห้า มิลเท่ากันนะครับ f หนึ่งจุดเจ็ด อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น หก ชิ้นเลนส์เลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเอาเรื่องเลยตัวนี้ แปดร้อยสามสิบ กรัมนะฮะ ถัดมาจะมารีวิวตัวนี้ที่สภาพมันสมบูรณ์กว่า ครับ ระยะเดียวกันนะครับ สี่สิบห้า มิล แต่ตัวนี้เป็น f หนึ่งจุดเก้า กับ คิว แอล สิบเก้า ครับ ตัว คิว แอล สัญลักษณ์นี้ก็คือย่อมาจากคำว่า Quick Loading นะครับ เพราะว่าเขาจะใช้ระบบโหลดที่ ใส่หัวฟิล์มค่อนข้างง่าย เวลาโหลดฟิล์มก็คือต้องเปิดฝาหลังตรงแง่งนี้นะครับ ดึงเขียนนี้ลง ปั๊บ ฝาหลังจะเด้งออก ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหม ดูให้ชัดๆนะ ก็ภายในของเขานะครับ จะมีแถบสีส้มด้านขวานี้พร้อมกับรูปภาพบอกว่าให้เราดึงเวลาจะโหลดฟิล์มเนี่ย ปลายฟิล์มเนี่ย มันควรจะมาถึงในระยะสีส้มนี้นะครับ ไม่ขาดไม่เกิน ก็ดึงหมดอันนี้ขึ้นให้สุดนะครับ นะ แล้วก็เอากลักฟิล์มหยอดไปทางซ้าย กดแป้นนี้ลงมาแป้นกรอฟิล์ม ครับแล้วก็ ง้างเตรียมไว้ ทำการกรอนิดหน่อยนะ ใช้ด้านมือด้านซ้ายมือนิ้วโป้งขวานี่กด กักฟิล์มให้มันแนบๆหน่อยแล้วก็นิ้วโป้งซ้ายเนี่ย พยายามลองกรอให้ เนื้อฟิล์มมันตึงๆนะมันตึงมืออย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆปล่อย ลากฟิล์มมานะครับ จัดให้มันโดนให้หนามเตยของเนื้อฟิล์มเนี่ย โดนเกาะด้วยตัวหนามของกล้องนะแล้วก็อยู่ในระยะสีส้มนะไม่ขาดไม่เกิน นะฮะ แล้วก็ค่อยๆปิด ปั๊บ เอาละครับ ตอนนี้จุดสังเกตอย่างที่ผมคอยย้ำตลอดนะว่าทุกครั้งที่เราขึ้นชัตเตอร์เนี่ยไอ้แป้นตัวนี้มันต้องหมุนตามด้วยจะเป็นการ confirm ว่าเนื้อฟิล์มมันถูกดึงแล้วเห็นไหมนี่ครับ ตั้งแต่ปิดฝาจนกระทั่งฟิล์มหมดม้วนนะครับไอ้แป้นตัวนี้มันต้องหมุนตามการง้างขึ้นฟิล์มของเราตลอดเลยไม่งั้นแปลว่าฟิล์มไม่เดินนะจะต้องเปิดมาทำใหม่ เนี่ยชัตเตอร์ก็ run แล้วมาดูตัวที่กระบอกเลนส์กันว่ามันมีอะไรบ้างครับ ด้านล่างก็คือการปรับ ไอ เอส โอ เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นวงแหวนตัวนอกสุดนี้นะครับจะเป็นวงแหวนปรับ shutter speed นะฮะ สูงสุดที่ห้าร้อยแล้วก็ช้าสุดที่หนึ่งวินาทีเต็มรวมทั้งมี shutter B ด้วย ส่วนวงแหวนถัดมาก็จะเป็นโหมดนะครับถ้าอยู่ที่ auto เราก็จะปล่อยให้กล้องเขาเลือกค่ารูรับแสงให้เราเนาะโดยเราเป็นคนคุม shutter speed ก็กึ่งๆว่ามันเป็นกล้องระบบ shutter priority นะครับเราเลือกชัตเตอร์ที่เราพอใจแล้วปล่อยให้กล้องเขาดูว่าใช้ F เท่าไหร่ถึงเหมาะสม แต่ถ้ากล้องไม่มีถ่านแล้วก็เราอยากจะ manual นะก็คือว่าปลดออกจาก auto ได้นะฮะ ปั๊บ นี่อย่างถ้าตัว หนึ่งจุดเจ็ด คิว แอล สิบเจ็ด ก็ตัวเลขนี้จะเป็น หนึ่งจุดเจ็ด เนาะอันนี้เป็น คิว แอล สิบเก้า ตัวเลข F กว้างสุดก็คือ หนึ่งจุดเก้า นะฮะ แล้วก็เป็น stop stop ไป สองจุดแปด สี่ ห้าจุดหก แล้วก็ไปแคบสุดที่ สิบหก นะฮะ ส่วนวงแหวนถัดมานี่ก็จะเป็นโฟกัส focus ring นะครับวงแหวนปรับโฟกัส โดยที่ด้านล่างนี้มันจะมีเงี่ยงตรงนี้นะฮะซึ่งตัวนี้สำคัญนะสำคัญเลยหนึ่งเลยสำหรับกล้อง Canonet ตัวนี้จะเป็น Gen หนึ่งนะครับก็คือว่าตัวมันจะใหญ่ๆอย่างเงี้ยหนาๆทื่อๆแล้วก็ตัวก้านขึ้นฟิล์มจะเป็นสีเงินๆนี่นะฮะ ตัว คิว แอล หนึ่งจุดเจ็ด คิว แอล สิบเจ็ด เนี่ยหนักแปดร้อยสามสิบกรัมส่วน คิว แอล สิบเก้า เนี่ยหนักแปดร้อยกรัมนะครับไซส์มิติแบบนี้แล้วถ้าเราอยู่ที่ ไอ เอส โอ สองร้อยเนี่ย shutter speed นะฮะ ในโหมด auto มันจะลงมาต่ำสุดได้ที่ถึงเลขสี่เท่านั้น ก็คือกล้องเขาดีไซน์มาแบบนี้นะครับถ้าอยู่ใน auto แล้วก็ที่ ฟิล์ม ไอ เอส โอ สองร้อยเนี่ยเรา ปล่อยให้กล้อง auto ที่วัดแสงยังทำงานเนี่ยต่ำสุดได้แค่หนึ่งส่วนสี่วินาทีถ้าเราอยากจะข้ามไปให้ต่ำกว่านี้เนี่ยโอเคจริงๆมันจะมีตัวแง่งตัวนี้แหละกดให้จมนะแล้วก็บิด ก็คือมันก็จะข้ามไปที่ต่ำกว่าหนึ่งส่วนสี่วิได้ไปจนถึงชัตเตอร์ B เลยนะฮะแต่ว่าพอเราหลุดออกจากสี่ปุ๊บเนี่ย เข็มวัดแสงจะไม่ทำงานนะครับก็คือโหมด auto จะใช้ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น <laughs> ก็ เออสมมุตินะ สมมุติว่า สมมุติว่าที่หนึ่งส่วนสี่วิเนี่ย เราได้ F สมมุติ เอฟ สี่ ใช่ไหม แล้วเราอยากจะต่ำกว่านี้อีกอะสมมุติเป็นเป็นความตั้งใจของเราอะ พอเราปลดมาที่สมมุติเราอยากจะถ่ายที่หนึ่งส่วนสองวินาทีนะ เราตั้งใจจะให้เป็นอย่างนี้ ตะกี้มันบอกว่าที่โหมด auto มันให้ค่า เอฟ สี่ ใช่ไหม พอ speed ช้าลงหนึ่ง stop แล้วอะเราก็ต้องตั้งเองแล้วว่าเราก็ต้องตั้ง F มาที่ ห้าจุดหก เป็นการถ่ายแบบ manual นะ โดยอิงวัดแสงก่อนที่เราจะหลุดออกจาก auto ตะกี้เป็นอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งถ้าเราใช้ ไอ เอส โอ สูงกว่านี้นะ ค่าต่ำสุดมันก็จะมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่างถ้าเราตั้งเป็น สี่ร้อย ปุ๊บเนี่ย นะฮะ เนี่ยวงแหวน shutter speed ต่ำสุดเราจะบิดมาได้แค่แปดและหนึ่งส่วนแปดวินาทีนะฮะ แล้วก็ถ้าเราปรับ ไอ เอส โอ สูงสุดไปที่ แปดร้อย เลยเนี่ย กลายเป็นว่า shutter speed อ่ะ มันจะลงมาได้ถึงแค่ สิบห้า เท่านั้นเองนะฮะ จะลงต่ำกว่านี้ไม่ได้ ก็คือมันจะได้น้อยลงเรื่อยๆ range การทำงานในโหมด auto ฟิล์ม speed ยิ่งสูงเนี่ย มันจะยิ่งใช้ shutter speed ต่ำไม่ถึง มันเป็นด้วยกลไกการออกแบบสมัยก่อนนะครับ เป็นข้อจำกัดของกล้องเองนะฮะ ตอนนี้ถ้าเราอยากจะถ่ายโดยที่เราจะเลือก shutter speed เอง เราก็ต้องปรับให้เป็น manual อย่างที่อธิบายไปนะครับ รวมถึงว่าถ้าเราอยู่ในโหมด auto เนี่ยตามคู่มือเขาบอกว่าไม่แนะนำให้ไปใช้ shutter B นะ เพราะว่าเอ่อ shutter B เองอะวัดแสงอิเล็กทรอนิกส์ของกล้องเนี่ยมันไม่มีความสามารถในการทำงานได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะไป shutter B ก็นะปลดออกจาก auto ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะไปนะก็กดกดแง่งนี้ค้างไว้นะฮะ แล้วก็บิดวงแหวนไปถึงตัว B เท่านี้เองครับ การทำงานของ shutter B ก็คือมันจะเปิดค้างจนกว่าเราจะปล่อยปุ่มชัตเตอร์นะครับ ในการถ่ายลากไฟอะไรพวกนี้นะฮะ speed ที่หนึ่งวินาทีก็จะเป็นอย่างนี้ เสียงลานจะเป็นอย่างนี้ครับที่ shutter B เนี่ยนะฮะ เราก็จะเอาไว้ตรวจสอบการทำงานของรูรับแสงได้ด้วยนะฮะว่าผมเลือก เอฟ สิบหก นะ แล้วก็เลือกเป็น shutter B ผมจะดูม่านว่ามันหรี่ตามการตามการปรับของผมไหมก็เป็นการเช็คความสมบูรณ์ของกล้องอย่างหนึ่งแต่ว่ากล้องตัวนี้เมื่อกดชัตเตอร์แล้วอ่ะห้ามบิดเปลี่ยน shutter speed แล้วก็ห้ามบิดเปลี่ยนค่ารูรับแสงนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดของกล้องตามที่คู่มืออธิบายไว้เหมือนกันว่ามันจะห้ามอะไรหลายอย่างพอสมควรเลย ด้วยกลไกกล้องยุคแรกๆเขาก็คงแบบไม่ได้ advance อะไรมากกันนะนะฮะ ตอนนี้ให้มาดูอีกตัวหนึ่งก้านตัวนี้จะเป็นก้านสำหรับการตั้ง self timer หรือนับเวลาถอยหลังในการถ่ายภาพนะครับ ซึ่งจำเป็นจะต้องโยกอันนี้นะสลักตัวเล็กๆเนี่ย จาก M มาที่ X ก่อนทุกครั้งนะ ถ้าเราอยากจะใช้ self timer เราต้องตั้งตัวนี้ไว้ที่ X ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็เขี่ยก้านตัวเนี้ย มาซ้ายสุดเลยนะฮะ มันจะมีกิ๊กกิ๊กกิ๊กมันจะเป็นการขันลานเอาไว้แล้วนะฮะ แล้วพอเราขึ้นชัตเตอร์เริ่มถ่ายปุ๊บเนี่ย อ่าฮะ เนี่ยลานตัวนี้มันจะจีแล้วก็นับถอยหลังสิบวินาทีนะครับ กล้องก็จะทำการถ่าย อ่าฮะ เป็นแบบนี้ ต่อมารายละเอียดด้านหน้าเราอธิบายหมดแล้วเนาะ ตัวนี้จะเป็นแจ็คสำหรับใส่แฟลชนะครับ เพราะว่ากล้องโมเดลเนี้ยเขาจะเป็น cold shoe เป็น accessory shoe ทื่อๆนะ ไม่มี hot shoe contact ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแฟลชที่จะใช้งานด้วยกันได้ มันก็ต้องเป็นแฟลชที่ มีสายแจ็คเสียบอย่างเงี้ยนะครับ จะให้ดูนะว่า ตัวนี้เราเราเอาอะไรไปเสียบก็ไม่มีผลนะ เพราะว่ามันไม่มี contact ในการสั่งงานให้แฟลชทำงาน อันนี้แฟลชจะยิงออกก็คือเราต้องเอาแจ็คมาเสียบด้านหน้านี้ นะครับ ส่วน shutter speed ตามคู่มือรู้สึกว่าจะเป็น หนึ่งส่วนหกสิบ วินาทีนะครับ เป็น sync speed flash คือถ้าสูงกว่านี้มันน่าจะให้ภาพที่ไม่สมบูรณ์ในการใช้แฟลชครับ เพราะว่า ตัว leaf shutter เขาทำงาน เร็วไม่พอมั้งอาจจะหลบแฟลชไม่พ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้แฟลชเวลากลางคืน หรือเวลาแสงน้อยนะให้ตั้ง speed ให้ต่ำกว่า หกสิบ ลงมานะ ที่ หกสิบ น่าจะยังได้อยู่ แล้วก็ สามสิบ สิบห้า อะไรตรงนี้ใช้ได้หมดทุกอันเลย นะฮะ เวลายิงแฟลชมันก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะ แฟลชก็จะยิงออก จากการใส่แจ็คแบบนี้ เวลาใส่ถ่านก็ เนี่ยฮะ ตัวฝาเนี่ยเขาจะมีเครื่องหมายตัว C กับตัว O แล้วก็มี mark ดำนะ แล้วก็ใช้เหรียญบาทเนี่ยนะครับ ตอนนี้ตัว C mark ดำมันตรงกับตัวที่ฐานกล้องก็คือ close ใช่ไหมเราอยาก open เราก็ต้องหมุนให้ mark ดำเนี่ยขึ้นมาเจอกัน หมุนไปทางซ้ายปั๊บ เห็นไหม mark ดำเจอกันก็นี่ นะฮะ ถ้าฐานดั้งเดิมมันจะเป็นฐานประหลอด พี เอ็กซ์ หกสองห้าละมั้งนะ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะฮะ หน้าตาฐานมันจะแบบเป็นก้อนแป้นๆอย่างเงี้ย แปลกๆหน่อย แต่ไม่เป็นไรเราก็ใช้นี้ทดแทนได้นะฮะ แอล อาร์ สี่สี่ ธรรมดาหนึ่งก้อน ใส่ให้ด้านบวกหงายเข้าหาเรานะ ให้เราเห็นด้านบวกแล้วก็ปิดฝา เอา mark ดำที่เป็นอักษร O เนี่ย นะฮะ มาเจอกับ mark ดำที่ฐานกล้อง ปุ๊บ มันจะมีบากเว้นให้แล้ว กดเอาไว้ แล้วก็ เอาเหรียญไขล็อกปุ๊บ นี่ ให้ตัว close มาเจอกัน แล้วเราก็ บิดกล้องมาที่ auto นะครับ เช็คการทำงานของวัดแสง ส่วนฟิล์มเวลาจะปรับ ไอ เอส โอ ก็คือจะต้องมาอยู่ข้างล่างนี้นะครับ มันจะมีแง่งเล็กๆเนี่ยให้เราเอาเล็บจิกลงไปแล้วก็ทำการเลื่อน เอ เอส เอ ก็คือ ไอ เอส โอ นะครับ เลขเดียวกันเลย นะ อย่างสมมติผมใส่ฟิล์ม สองร้อย ผมก็ กดแล้วก็ปล่อยให้แง่งมันดีดตรงที่แถวๆเลข สองร้อยเนี่ยนะฮะ อือฮึ หลังจากนี้กล้องเขาก็จะวัดแสงแล้ว อันนี้ คิว แอล สิบเก้า นะครับ อ่า เราก็จะเห็น frame line เนาะ frame line ก็จะเป็นขอบเขตว่ารูปที่เราจะถ่ายมันจะอยู่ในเฟรมนี้นะฮะ ถ้าอะไรที่อยู่นอกกรอบก็คือรูปจะไม่ติดอยู่ในฟิล์มนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีตัวเลขกับเข็มสีดำๆเนี่ยนะขยับไปขยับมา อ่า เห็นไหม อันนี้คือเข็มวัดแสงนะ คือถ้าเราบิดมาโหมด auto แล้วก็หน้าเลนส์เขาได้รับแสง แล้วก็ตัววัดแสงยังทำงานปกติเนี่ย เข็มนี้ก็จะขยับตามสภาพแสง แล้วก็การปรับ shutter speed ของเรานะครับ อย่างตอนนี้ชัตเตอร์อยู่ที่ ห้าร้อย นะ พอผมปรับ shutter speed ช้าลงปุ๊บ นะ เข็มก็จะตอบสนองนะ คือด้วยค่าแสงที่ไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ย พอชัตเตอร์ช้าลงค่า F ก็ต้องแคบลงนะ ให้มันสัมพันธ์กันให้มันได้ปริมาณแสงเท่าเดิม โดยที่ ด้านบนนะฮะ ถ้าเลยเข็มมันตีเลยเลข สิบหก หรือว่า ตีต่ำกว่าเลข สิบเก้า หนึ่งจุดเก้า ไปเนี่ย ค่าชัตเตอร์มันจะล็อกนะครับ ยกตัวอย่างว่าผมจะลองเอามือบังตัววัดแสงหน้าเลนส์นะ เนี่ยพอเลขพอเข็มมันตกเลยเลข หนึ่งจุดเก้า มาเนี่ย นะฮะ มันจะกดและแข็งเลยกดไม่ลง มันก็จะล็อกอย่างเงี้ย กดถ่ายไม่ได้ แต่พอผม ปล่อยให้แสงเข้าหน้าเลนส์ปกติปุ๊บ อ่า ชัตเตอร์ก็จะลั่นได้แล้ว ก็มาดูเรื่องระบบการโฟกัสนะครับ อันนี้จะเป็นการโฟกัสโดยการใช้แถบภาพซ้อน ที่มันจะเป็นแถบเหลืองๆอยู่กลางจอเนี่ยนะครับ เวลาเราหมุนเลื่อนตัว focus ring แล้วเนี่ย ไอ้ภาพซ้อนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะมีการขยับซ้ายขวานะครับ เราอยากให้อะไรชัดนะ แล้วก็เอาแถบสีเหลืองเนี่ยไปทาบกับวัตถุหลักที่เราจะเอานะ แล้วเราก็ค่อยๆหมุน วงแหวนโฟกัสจนกว่าภาพซ้อนก็จะสนิทกันอย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็จะชัดแล้ว ต่อมาคืออาการของฟิล์มหมดนะครับ เวลาเราถ่ายไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันจะมีตัวเลขนับเฟรม นับฟิล์มตัวนี้มันจะขยับตามการถ่ายของเรานะ ก็จะนับไปเรื่อยๆ อันนี้ถ้าสมมติว่าฟิล์มหมดเนี่ย อาการคือมันจะก้านมันจะแข็งนะครับ คือโยกปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ไปแล้ว อย่าไปฝืนนะครับ เดี๋ยวฟิล์มมันจะเสียหายได้ ให้เราหยุดมือ เวลาเราจะกรอฟิล์มนะครับ คลิกคลิกมาด้านล่างปุ๊บ มันจะมีปุ่มตัวนี้นะฮะ ให้เรากดให้มันจมก่อน จึ๊บ แล้วเราก็ สับก้านตัวนี้ทำการกรอหมุนฟิล์มนะครับ เวลาเราหมุนแป้นนี้ตามเข็มนาฬิกานะ ฟิล์มมันก็จะถอยหลังมาเข้าไปในกลักนะครับ เพื่อให้มัน safe จากการโดนแสงเวลาเราเปิดฝาเนี่ยพอมันดังกล็อกนะ สมมุติว่า อ่า เอาให้สุดเลย ครับ หมุนจนไม่มีแรงต้านไม่มีเสียงอะไรแล้วก็แปลว่าฟิล์มมันเข้าไปในกลักหมดแล้วนะครับ ความรู้สึกมันจะรู้สึกเลยว่าตอนที่มีฟิล์มมันก็จะตึงๆใช่ไหมแต่พอฟิล์มมันเข้ากลักหมดแล้วมันจะเบาหวือเลยครับ เราก็เปิดฝา เงี่ยงนี้เนาะ ปั๊บ นี่ ดึงอันนี้ขึ้นเพื่อเอากลักฟิล์มออกไปส่งให้แลบล้าง ปั๊บ นะฮะเรียบร้อยฟิล์มปลอดภัยเอาไปล้างได้แล้ว ครับ ก็ถ้าเราต้องการประหยัดแบตนะครับก็คือว่าให้เราบิดออกจากโหมด auto นะเพื่อไม่ให้กล้องมันกินแบตเพราะว่าถ้าตัววัดแสงมันได้แสงมีแสงเข้ามันแล้วก็ อยู่โหมด auto เนี่ยกล้องมันก็จะกินแบตไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเราปิดฝาให้มันมืดหรือว่าเอาง่ายๆแค่ปลดออกจาก auto เนี่ยกล้องก็จะหยุดกินถ่านแล้วครับทำให้อายุการใช้งานของถ่านเราอยู่ได้นานขึ้นครับ สำหรับกล้องตระกูล Canonet เนี่ยนะครับผมเจอมาหลายตัวแล้วว่าอาการของเขาเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องของ ตัวม่านชัตเตอร์มันจะเหนียว นะฮะเปิดเปิดได้ไม่สมบูรณ์หรืออาจจะไม่เปิดเลยก็คือว่า กดง้างขึ้นชัตเตอร์แล้วอ่ะกลายเป็นว่าม่านชัตเตอร์ไม่เปิดเลยนะครับก็อันเนี้ยอาการเนี้ยผมสามารถซ่อมให้ได้นะครับส่งมาให้ผมทำได้ถ้ามีการจูน Rangefinder แล้วก็ตรวจสอบการทำงานของระบบโฟกัสการทำงานของกล้องเนี่ยก็คือคิดราคาที่ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งตัวครับก็คือจะปรับ จะจูน Rangefinder ให้ตรงแล้วก็แก้ไขการทำงานของม่านชัตเตอร์ให้มันทำงานสมบูรณ์นะครับครับฝากด้วยครับ Camera Cafe ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสวัสดีครับ